สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ productivity toxic มาคุยกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ ทำงานหนักนะฮะ แล้วก็ขยันขันแข็งเนี่ย บางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแบบนั้น ผมว่าใน ยุคปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับ เศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยนะภาวะทางการเงินต่างๆนานาการแข่งขันกันที่ค่อนข้างสูงเนี่ย มันทำให้ภาวะการใช้ชีวิตของคนทำงาน โดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆท่านๆเนี่ยจะต้องมีภาระที่ต้องแบกรับกันอย่างมากมาย แล้วเราก็รู้อยู่นะครับว่าถ้าเราทำงานได้ไม่ดีเงินเดือนก็อาจจะขึ้นน้อยกว่าคนอื่นโบนัสก็อาจจะน้อยเพราะเดี๋ยวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปผูกกับผลงานของตัวเราทั้งสิ้น มันก็เลยทำให้คนเราในยุคปัจจุบันเนี่ยจะต้องมีการทำงานหนักมากขึ้น หลายคนอาชีพเดียวไม่พอมี 2-3 อาชีพในวันเดียวกันนะฮะทำ 2-3 งานเลยนะอาจจะต้องแบ่งแยกเวลาการทำงานกันอย่างค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับ อย่างเพื่อนผมหลายคนเนี่ยก็มีเวลากลางวัน8 ชั่วโมงก็ทำงานตั้งแต่8โมงเช้าเลิก5โมงเย็นอันนี้เป็นปกติ หลังเลิกงานก็ไปทำอีกงานหนึ่งนะครับ พอตอนกลางคืนก็มาทำงานแบบออนไลน์ขายของอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อรับออเดอร์อะไรต่างๆ ก็ถามเขาทำไมต้องทำเยอะขนาดนี้ ซึ่งก็เขาก็ตอบว่าเนื่องจากภาวะต่างๆ มันไม่แน่ไม่นอนการที่จะมีอาชีพเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเกิดเรียกว่าความไม่มั่นคงในชีวิตเมื่อไหร่ที่นายจ้างอยู่ดีอยากจะเลิกจ้างเราขึ้นมา เราก็จะไม่มีรายได้กันไปเลย อันนี้ก็เป็นเหตุที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเห็นภาพนี้กันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ มันเลยทำให้คนเราอะทำงานหนักมาก มากขึ้นเรื่อยๆ เคยสังเกตตัวเองไหมฮะว่าเราทำงานหนักมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Generation X Y ที่มักจะถูกปลูกฝังมาว่าการทำงานหนักคือเครื่องชี้วัดในคุณค่าของตัวเอง อย่างคนรุ่นผมเนี่ยนะฮะ Gen X เนี่ยเราจะค่อนข้างได้ยินคำสอนจากปู่ย่าตายายพ่อแม่เสมอว่าเรียนให้เก่งนะฮะ เรียนเก่งจบแล้วทำงานก็ต้องทำงานให้ขยันขันแข็ง ตั้งใจทำงานนะจะได้ร่ำรวย คำพูดนี้เนี่ยติดมาตั้งแต่เด็กนะฮะ แต่อันนี้เรามองในวัยยุคนั้น แต่ในยุคนี้มันอาจจะเป็นคนละคำสอนละ นะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่เชื่อถูกปลูกฝังมาแบบนี้มันจะเริ่มมี Toxic Productivity ติดตัวมาเหมือนกัน ว่าถ้าวันไหนเรานั่งว่างๆ นั่งสบายๆ เคยเป็นไหมฮะ เราจะรู้สึกผิดอะ แบบเอ๊ะทำไมวันนี้เรานั่งว่างๆ เอ๊ะทำไมวันนี้เราไม่มีอะไรทำ มันรู้สึกว่าชีวิตนี้มันเกิดความผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ทำไมเราถึงไม่ทำงาน แบบนี้อันนี้เรียกว่าเริ่มเป็น Toxic Productivity ละ นะอันนั้นนอกนั้นก็เป็นสาเหตุจากแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่เราว่ากันไปเมื่อสักครู่นะครับหรือแม้กระทั่งในองค์กรบางองค์กรเองวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมีส่วนสนับสนุนให้เกิดการทำงานหนักโดยไม่ได้ตั้งใจก็มีนะครับเช่นการให้รางวัลกับการ เรื่องของผลงานแบบเรียกว่าชัดเจนจนมากเกินไปเช่นใครทำผลงานได้ดีหรือได้เกินกว่าเป้าหมายเนี่ยมันมีเงินอัดฉีดที่ค่อนข้างจะเยอะมันเลยทำให้คนแข่งกันสูงมากแข่งกันเพื่ออยากได้เงินก้อนนั้น นะมันจูงใจมากพอที่จะทำให้เขาพยายามที่จะแข่งขันกันซึ่งสุดท้ายก็ต้องมาพิสูจน์ตัวเองนะครับในสายตาคนอื่นมันก็เลยทำให้เราต้องเหนื่อยล้าแล้วก็รับกับการทำงานหนักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสิ่งเหล่านี้มันมีต้นทุนของมันนะครับหลายคนอาจจะมองว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเราก็ทำงานมีแรงก็ทำกันไปแต่ถ้าเราทำ จนเกินพอดีนะครับเรียกว่ามากกว่าที่เรา รับภาระตรงนั้นได้เนี่ยแน่นอนนะนอกจากความเหนื่อยล้าแล้วมันก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพ ความดันโลหิตสูงโรคเครียดเรื้อรังซึ่งก็จะส่งผลไปสู่โรคหัวใจในอนาคต ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับครอบครัวพอเราไม่มีเวลาสร้างสัมพันธ์ที่ดีนะครับเอาเวลาทั้งหมดไปโฟกัสกับงานมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อยๆห่างหายกันไป นะครับเรื่องของผลผลิตโดยรวมของร่างกายเราจะลดลงนะครับแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราทำงานได้ทุกวันแต่ในระยะยาวสมองร่างกายจะไม่สามารถ ทำตรงนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะอะไรเพราะเราขาดการพักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพออาหารก็ไม่ได้กินอย่างถูกสุขลักษณะสิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้ระยะยาวเนี่ยมันจะมีสภาพที่ค่อนข้างจะถดถอยเร็วมันจะทำให้ productivity ตอนปลายเนี่ยตกอย่างเร็วมากแทนที่จะคงเส้นคงวาไว้นะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดังนั้นสิ่งที่เราต้องระวังให้ดีก็คือเรื่องทำงานหนักมากเกินไปบางคนนี่บ่นถึงเรื่อง burnout เลยนะครับว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมหมดไฟมันเหนื่อยมากแล้วเหนื่อยไปเรื่อยเหนื่อยไปเรื่อยทุกวันก็ทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆจนกระทั่งตอนนี้เราก็รู้สึกว่ามัน burnout อะเรียกว่าหมดไฟในการทำงานหมดไฟที่จะตื่นขึ้นมาอยากจะทำนู่นทำนี่มันเกิดอาการล้าไปทั้งหมดเลยเคสแบบนี้มันเป็นผลลัพธ์ในระยะยาวนะครับซึ่งไม่ค่อยดีนักดังนั้นในยุคนี้มันก็เลยมีค่อนข้างจะมีเรื่องของการรับมือกับการทำงานหนักมากจนเกินไปซึ่งเราจะเห็นในหนังสือหลายเล่มนะ slow productivity บ้าง slow life บ้างพยายามที่จะสร้าง work กับ life ให้มัน balance กันจริงจังนะฮะก็ต้องก่อนอื่นก็คงต้องยอมรับนะครับว่าชีวิตเราก็คงต้องมีการพักผ่อนบ้างนะครับแล้วก็นิยามความสำเร็จใหม่ที่มันไม่ใช่แค่งานอ่ะมันต้อง balance จริงๆความสำเร็จเราจะแยกเป็น3ส่วนส่วนตัวครอบครัวแล้วก็งานก็ได้แล้วเราก็มา balance กัน3ส่วนนี้ให้มันเท่าๆกันแทนที่จะโฟกัสไปที่งานอย่างเดียวนะครับอย่าลืมอีกอันนึงที่ช่วยได้คือสร้างขอบเขตการทำงานแล้วก็ช่วงเวลาพักที่มันค่อนข้างชัดเลยตั้งเวลาทำงานให้ชัดเวลาเลิกงานให้ชัดเจนหลังจากเวลานี้ไปแล้วเราจะไม่แตะงานเลยนะแต่เราจะทำอย่างอื่นเช่นอยู่กับครอบครัวนะครับหรือว่าอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง แยกพื้นที่การทำงานออกไปเลยให้มันชัดเจน เพราะหลายคน work from home เนาะการ work from home เนี่ยมันทำให้เราไม่ได้แยกพื้นที่การทำงานกับการพักผ่อนออกจากกัน ดังนั้นถ้าท่านไหนมีพื้นที่ที่มากพอจริงๆ ไม่ต้องถึงกับเป็นบ้านเป็นคฤหาสน์นะฮะ เราแยกพื้นที่ทำงานออกมามุมหนึ่ง ถ้าถึงเวลาทำงานเราไปนั่งมุมนี้ แต่ถึงเวลาพักผ่อนเราก็แยกไปอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นอาจจะเป็นโต๊ะรับแขกหรือว่าห้องทานข้าวอะไรต่างๆ ก็แยกออกไปให้มันชัดเจน มันจะได้เกิดเรียกว่าไม่ได้ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญในยุคนี้คือใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ไม่ได้ถูกเรียกว่าติดมันมากจนเกินไป หลายคนติดจริงๆนะครับ ติดเทคโนโลยีไม่สามารถที่จะปล่อยวางตรงนั้นได้ มันทำให้เกิด autopilot ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆล่องลอยไปเรื่อยๆจนกระทั่งชีวิตมันก็หลุดไป กับ โซเชียลพวกนั้น สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราไม่มี productivity หรือบางทีเราย้อนกลับมาปุ๊บอุ๊ยงานเยอะแยะไปหมดเลย มันก็ทำให้เราไม่ balance นะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ แล้วก็ยอมรับที่จะถอยห่างออกจากงานบ้าง เบรกระหว่างทำงานใช้วันหยุดอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดกับมันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าการที่เราจะมี productivity มันไม่ได้แปลว่าเราต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา เราต้องมีเวลาในการพักผ่อน การพักผ่อนไม่ใช่ความอ่อนแอ คือบางคนเขามองการพักผ่อนคือว่าวันนี้มันขี้เกียจ มันไม่อยากทำงานไม่ใช่นะฮะ การพักผ่อนมันเป็นการชาร์จ เหมือนโทรศัพท์ที่ท่านใช้ท่านยังต้องชาร์จต้องปิดมาเลยถูกไหมฮะ เราต้องไม่มีช่วงเวลาที่ชาร์จกลางคืนเงี้ยก็ปล่อยให้มันพักบ้าง ชีวิตก็เหมือนกัน มันไม่ใช่ทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาแล้วจะทำให้ชีวิตเรามีคุณค่า มันมีหลายด้านหลายมุมในชีวิต ดังนั้นถ้าเราจะเริ่มต้นชีวิตในแต่ละปีให้มันดีขึ้นนะครับ คงต้องสร้างความ balance ตรงนี้ให้ได้ชัดเจนนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ